ก็ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม Counter Strike ของปี 2013 นะครับ ก็เป็นเกมตัวเก่านะครับ สเปคที่ต้องการเป็น Windows XP Windows 7 หน่วยประมวลผลอยู่ที่ 1.7 GHz ถือว่าต่ำอยู่นะครับนี่ แรมอยู่ที่ 512 MB หน่วยความจำวิดีโอ 64 MB นะครับ การ์ดจออยู่ที่ NVIDIA GeForce 3 การ์ดเสียงรองรับ DirectX นะครับ แล้วก็เครือข่ายการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต 256 GB บอดแบรนด์สำหรับผู้เล่นหลายคนออนไลน์ อ๋อ เกมนี้สามารถออนไลน์ได้ครับ นี่ Play ออนไลน์ เล่นคนเดียวต่างๆ ตั้งค่าออกเกมนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับสำหรับปี 2016 เนี่ย เอ้ย 13 ก็ตอนเด็กๆอ่ะผมเคยเล่นอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ เดี๋ยวลองดูวิดีโอเลยครับ ก็ ไหลลื่นครับ ภาพสวยครับ
Есть, записи, блять, одним криком.
ไหนลองดู delay การยิงปืนครับ โอ้โห sniper ครับ ก็โอ้โห AK47 ต้องดีดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง สำหรับขนาดไฟล์อยู่ที่ 2.4 จิกะไบต์นะครับ part ดาวน์โหลดก็มีแค่ part เดียวครับ ก็วิธีโหลดเกมครับ ก็นี่ กดข้ามเหมือนเดิมครับ อันที่ผมสอนไปคลิปต่างๆนานากดข้ามหมดนะครับ นี่ password การแตกไฟล์นะครับ พอโหลดเสร็จก็คลิกขวาแตกไฟล์ ใส่ password นี้เข้าไปครับ 3 ตัวครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ พอแตกเสร็จก็กดติดตั้งตามสบายเลยครับ ก็วิธีดาวน์โหลดก็กดคลิกได้ password ก็นี่ครับ อันที่ผมให้ไว้ ก็วันนี้ขอจบการ สอนโหลดเท่านี้นะครับ มีปัญหาอะไรสอบถามได้ในคลิปครับ ขอบคุณครับ